สวัสดีครับ PPFC พี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะเราก็ยังอยู่ที่เดิมอาณาจักรรถเยอะๆของ ผู้ใหญ่นัทนะ ถุงพันล้านทรานสปอร์ต น่าจะใช่เขาบอกมาเมื่อกี้เหมือนจะลืมอีกแล้วสมองความจำเต็มครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทอทัศนัย Channel ฮะ วันนี้ก็ ชมกันยาวๆครับกับรถบ้านผู้ใหญ่นัทสุดหล่อของเรา คันนี้ก็เป็นฮีโน่ฮะฮีโน่380ครับตัวนี้ ก็ รีวิว ให้ PPFC ได้รับชมว่ารถเช็คก่อนที่จะไปวิ่งอ้อยต้องเตรียมอะไรมั่งคืออันดับแรกคือต้องเป็นเรื่องยางครับ เรื่องยาง เพราะพี่แกบอกว่าโดนยางไปเกือบล้านนะ รถในบ้านเปลี่ยน คือน้อยสุดก็ต้องเปลี่ยนยางหน้า นะเปลี่ยนยางหน้า แค่โดนยางก็ไปเกือบล้านแล้วเรื่องเช็คของเหลวถ่ายของเหลวอันนี้ ก็น่าจะอีกหนึบหนึ่ง ก็คันนี้ก็จะพาพี่ FC มารับชม วางสโลอีกแล้วครับ380วางสโลเนี่ย พี่แกจะเน้น ไม่อยากดิ้นไม่อยากกระชากนะถ้าเกิดใครเป็นรถคอมเร็วจะไม่ อยากดิ้นไม่อยากกระชากก็ต้องวางสโลว์ ภาพอาจจะมืดไปนิดหน่อย พาชมด้านล่างครับ นี่ฮะ นี่ครับ เนี่ยวางสโลว์ ไม่สโลว์ซูโม่กับ 3M 2K นี่แหละ ประมาณนี้ให้พี่ๆ FC ได้รับชมว่าการวางสโลว์มันก็จะมีข้อดี สำหรับรถวิ่งในไร่ในแปลง มันก็จะช่วย save กำลังแรงบิด ไม่กระชาก ไม่ต้องปั๊มออกครับก็เป็นก็ตาม step ดังเดิมโบราณคิดค้นกันขึ้นมา ก็ยังต้องกลับมาใช้ใหม่ฮะกับทุกวันนี้สำหรับรถที่วิ่งสาย เกษตร
ไม่ได้ตัด
เข้าในไร่
คันนี้ไม่ได้ตัดเลย
นี่ ก็เป็นรถ สภาพตามใช้งานครับ ยังมีอีกหลายคันที่ยังไม่ได้เข้ามาเช็คสภาพนะ นี้ก็ ออปชั่นไม่ได้มากครับ ก็ ยางหลังก็เป็น MRH ก็นี่เป็นอีกหนึ่ง ยี่ห้อที่ ความทนความเหนียว ของยาง อินเดียตัวนี้ ก็โปรโมททางร้านก็ตัวแทนจำหน่ายหลักๆเลยก็เป็น พงชุมพรครับ ตัวแทน จำหน่ายหลักๆเลยของ MRF ยางหน้าพี่แกใช้เป็น Bridgestone นะ157 คันนี้ก็น่าจะเช็คความพร้อมไปได้ เกือบทั้งหมดแล้วก็จะ เช็คความพร้อมเช็คของเหลวถ่ายหม้อน้ำเช็ค กาวรอยรั่วตามข้อท่อยาง ท่อไอดีมีรั่วไหมมีเยอะไหมฮะ ก็ขึ้นไปอีสาน วิ่งอ้อยก็ต้องมีความพร้อมว่าเพราะว่าเกิดรถเป็นมีปัญหาอะไรขึ้นมามันก็ จะสะดุด งานก็จะสะดุดไปนิด เช็คความพร้อม ยางหน้าใหม่ครับคันนี้1คู่ กระบะก็เป็นทรงชาวไร่ฮะ ก็ยังไม่รู้ว่าต่ออูไหน <laughs> ผมไม่ค่อยเซียนเรื่องกระบะอันนี้ค้ำดำเรียบร้อยครับไม่ต้องกลัว นี่ เราก็จะมาชม เนี่ยสโล ส่วนมากนี่น่าจะเป็นช็อปยิงหมดเลยนะสโลนี่เป็นช็อปยิงหมดเลย380วางสโลนะครับ พี่ๆคนใดก็ ถ้าเกิดชอบก็พยายามติดตาม ถ้าเกิดข้องใจ หรือต้องการข้อมูลแบบไหนก็คอมเมนต์ถามมาได้นะฮะถ้าเกิดผม มีความรู้ก็จะบอกพี่ๆ FC แล้วกันนะฮะก็ ผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย พอคร่าวๆโดยสังเขปนะ หัวช็อปยิงสโลลูกเบอเริ่มเลย พี่ FC เห็นกันหรือเปล่า ประมาณนี้ ช็อปยิงอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับมันครึ้มๆวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เหมือนอากาศหนาว นี่เช็คความพร้อมเรียบๆง่ายๆครับ เพื่อนนี้กระบะอูแหละ
บอกว่ามัน ใจเย็นเนี่ย
ชัยเจริญ อู่ชัยเจริญ พี่แกก็ตัวต่ออู่ชัยเจริญเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็เป็นอู่ชัยเจริญครับ
50 เซน 60 เซน มันก็เลยอยู่ประมาณ7 เมตร ประมาณ7 เมตร 20ครับ พวกนี้ เท่ากับตัวลูกสามคาน พวกนี้น้ำหนัก
รถพี่แกก็ วิ่งไม้ตลอดครับตลอดปีก็ถึงหน้าฤดูการวิ่งอ้อยก็แกก็จะเอารถกลับเข้ามาเช็คความพร้อมเพื่อจะวิ่งขึ้นไปวิ่งอ้อยอีสานนะ ก็อาจจะพูดวนไปวนมานิดหน่อย บางที กลับมาทำคลิปรอบนี้ก็จะลิ้นรัวๆนิดหน่อยฮะ ก็หวังว่าพี่ FC คงไม่ว่ากัน ขอพี่ FC เข้ามารับชมและติดตามฮะ ทำงานใหญ่ใจต้องถึง เช็ครถนี่ก็โดนไป มีหลักเกือบ2 ล้านแล้วครับ เฉพาะยางครับจะเป็นล้านแล้ว <laughs> ก็อย่างว่าครับ ลงทุนเยอะ พี่เขาก็มีงานใหญ่ที่จะต้อง ไว้คอยอยู่ก็ต้องลงทุนเยอะหน่อย ก็สมกับการลงทุนนะครับ เปิดลานอยู่ภาคอีสานก็น่าจะประมาณ4 หรือ 5 ลานเนี่ย ซื้ออ้อยกับเกษตรกร แล้วก็ซื้อขาดนะครับเป็นสเต็ปซื้อขาด แล้วก็จ่าย ตันนึงก็โอ้มีแล้วปีนี้อ้อยราคาดีนะครับ แต่ ไม่ดีอยู่อย่างเดียวตอนนี้ฝนดีครับทั่วประเทศไทยทุกพื้นที่ ที่จะเก็บการเกษตรเกี่ยวกับพืชผลทางการเกษตรเช่นอ้อยเนี่ยก็จะมีความลำบากนิดนึงเพราะว่าฝนดีครับปีนี้ในพื้น แปลงอ้อยก็จะเต็มไปด้วยน้ำการขน พืชผลทางการเกษตรก็จะลำบากนิดหน่อย ของผมก็น้ำยังเต็มป่าอ้อยอยู่เลย ฝ่ายไร่ก็โทรมาจังจะเร่งให้ตัด ถ้าเกิดผมมีเครื่องบินเหาะตัดอ้อยได้ผมก็จะเอาเครื่องบินนั้นมาเหาะตัดอ้อยแล้ว รถ10 ล้อนะครับไม่ใช่น้ำหนักรถ อีแตน ที่ลงไปเหยียบแล้วจะไม่จม นะฝากไปถึง พูดไปเลยแล้วกันมันเครียด ฝ่ายไร่นะอย่าบีบบังคับกันมากเกินไป ผมก็ไม่ได้แคร์คุณมากเท่าไหร่ โอเคครับ ถ้าเกิด คงไม่ว่ากันนะพี่ FC มันก็จะเป็นมีความกดดัน ก็เลยขอพูดไปในคลิปนิดๆหน่อยๆไม่ได้พูดแรงมาก โอเคครับ ถ้าเกิดไปสะเทือนฝ่ายไร่ ก็ฝ่ายไร่ก็มีดีเยอะครับไม่ได้ว่าเจาะจงฝ่ายไร่ทั่วประเทศไทยนะ ก็ เอาเป็นว่าฝ่ายไร่ของผมแล้วกัน โอเค พูดมากก็จะมากปัญหา เอาเป็นว่า มาชมกับอาณาจักรของพี่ผู้ใหญ่นัทแล้วกันนี่ยิ่งใหญ่มาก ก็ ชอบกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป เดี๋ยวอีกคลิปจะไปดู อะไรนั้นติดตามสวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับ